เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big News Ball ข่าวเด่นฟุตบอลดังประจำวันนี้ครับวันนี้เราอยู่ในศึกฟุตบอลโลก 2022 ครับที่ประเทศกาตาร์ในรอบชิงแชมป์โลกครับเป็นศึกระหว่างทางฝั่งของฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับกับทางฝั่งของตาไก่ฝรั่งเศสครับ บอกได้เลยว่าคู่นี้ครับเป็นการเขียนตำนานนะครับใครชนะจะได้เขียนตำนานของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นตำนานครองทุกถ้วยของเรียวเนลเมสซี่หรือตำนานดับเบิลแชมป์ของฝรั่งเศสครับดาวดวงที่2จะไปโผล่ที่ใครต้องบอกไว้เลยว่าลุ้นกันสุดตัวจริงๆครับแล้วคู่นี้ครับการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าทำเอาเราลุ้นกันทุกวินาทีเลยนะครับเล่นกันเนี่ยเต็มเวลาครับ120นาทีบวกทดเวลาบาดเจ็บอีกก็ประมาณสัก130กว่านาทีครับและสิ้นสุดที่ดวลจุดโทษครับและเดี๋ยวเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าในส่วนของ130นาทีบวกจุดโทษเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของครึ่งแรกครับต้องบอกว่าประตูแรกครับแง้มมาให้อาร์เจนตินาครับเป็นทางฝั่งของนี่ฮะเดมเบเล่ครับทำฟาวล์ดิมาเรียครับในกรอบเขตโทษครับและผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกจุดโทษครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับผู้สังหารประตูไม่ใช่ใครอื่นใดครับเป็นเรโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับ ชายผู้ถูกคาดหวังมากที่สุดในฟุตบอลโลกปีนี้ครับและบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังครับเรโอเนลเมสซี่ครับสังหารประตูจุดโทษไปได้ขึ้นนำ1-0ครับอาร์เจนตินาครับตอนนี้ ต่อมาที่ทางฝั่งของลูกที่2กันบ้างครับในนาทีที่36ครับแม็กอลิสเตอร์ครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นการจ่ายบอลที่สวยมากครับจ่ายออกขวามาจากเรโอเนลเมสซี่ครับแล้วแทงให้แม็กอลิสเตอร์ครับกระชากทะลุช่องขึ้นมาครับและตัดสินใจส่งออกซ้ายให้ดิมาเรียในกรอบเขตโทษครับและดิมาเรียครับซัดเรียบร้อยเป็นประตูไปครับทำให้อาร์เจนตินาขึ้นนำ2-0ในนาทีที่36ครับหลังจากนั้นก็เป็นเกมบุกของอาร์เจนตินาในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับในส่วนของฝรั่งเศสเนี่ยก็เล่นเป็นในส่วนของเกมรับและการ counter attack หรือการสวนกลับนะครับในครึ่งเวลาหลังครับเหมือนประตูจะปิดครับชัยชนะจะไปเป็นทางฝั่งของอาร์เจนตินาครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคิลเลียนเอ็มบัปเป้ครับโอ้ต้องบอกว่าได้ลูกจุดโทษครับในนาทีที่80และสังหารไปทำให้ฝรั่งเศสครับตีกลับมาครับเป็น2-1ครับ และก็พยายามเล่นไวนะครับสำหรับทางฝั่งอาร์เจนตินาครับเพื่อให้ทางฝั่งของฝรั่งเศสเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรหายใจหายคอกันน้อยลงนะครับก็คือพยายามดึงเวลาให้เต็มที่ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับผ่านไปแค่1นาทีเท่านั้นครับโอ้โหบอลโยนมาสวยๆครับส่งมาที่มาคัสตูรามโคมาให้เอ็มบัปเป้ จ่ายกลับมาที่ตูรามและตูรามส่งให้เอ็มบัปเป้โดยการโขกอีกหนึ่งทีแล้วไม่จับไม่แต่งครับซัดเน้นๆเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับตรงนี้ครับทำให้ทางฝั่งฝรั่งเศสเสมอเป็น2-2และจบเวลาการแข่งขัน90นาทีครับทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษครับแล้วพอต่อเวลาพิเศษมาครับครึ่งในส่วนของครึ่งเวลาพิเศษแรกเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วเปิดครึ่งเวลาพิเศษหลังมาเนี่ยต้องบอกว่าเรียวเนเมสซี่จัดให้ครับอาร์เจนตินาครับบุกหนักโถมเข้ามาครับในนาทีที่107ครับไหลเข้ามาต่อเนื่องและเป็นทางฝั่งของนี่ฮะเราตาโร่มาติเนสครับซัดไปครับแต่ว่าฮิวโกยอริสเซฟไว้ได้บอลก็ชอกออกมาครับเรียวเนเมสซี่ครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วซัดเข้าไปเป็นประตูครับให้อาร์เจนตินาขึ้นนำ3-2ในนาทีที่109นั่นเองนะครับเหมือนกับเทพธิดาแห่งชัยชนะจะแง้มให้อาร์เจนตินาอย่างเต็มเปี่ยมและจะจบเกมไปแบบนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคิลิเยน เอ็มบัปเป้ครับลากบอลครับเข้าไปที่กรอบเขตโทษครับแล้วถูกทำฟาวล์ครับแล้วทำให้ทางฝั่งของฝรั่งเศสเนี่ยได้ลูกจุดโทษอีก1ลูกครับ และในนาทีที่108นะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ผู้สังหารประตูทำแฮตทริกให้ตัวเองครับพาฝรั่งเศสเสมอเป็น3-3ครับและเหมือนกับว่าจะจบเพียงเท่านี้ครับแต่ว่าแหมต้องบอกว่าจังหวะสุดท้ายครับมัวนี่ครับกระชากบอลขึ้นมาจ่ายมาอย่างสวยเลยครับสำหรับฝรั่งเศสมาที่มัวนี่ไหลขึ้นมาแล้วจะทำการยิงปิดสกอร์ครับแต่ว่าตอนนี้นั้นครับทางฝั่งของมาร์ติเนสครับมาริโอกับมาร์ติเนสครับโดดออกมาเซฟไว้ได้ทันครับฉิวเฉียดและทำให้จบเวลาการแข่งขัน120นาทีสกอร์เป็น3-3ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าไปดวลกันต่อที่จุดโทษ และจุดโทษครับลูกแรกครับเป็นไปอื่นไปไม่ได้ครับคิเลียนเอ็มบัปเป้จากฝรั่งเศสครับซัดเน้นๆเน่งๆครับขึ้นนำก่อน1ประตูครับตามมาโดยเรโอเนลเมสซี่ครับไม่พลาดเช่นกันครับซัดเข้าไปเป็น1-1ครับแล้วมาที่ทางฝั่งของโกมันครับก็ซัดไปแต่ว่าลูกนี้ครับมาติเนสครับโอ้ดาเมียนมาติเนสแกโดดมารับไว้ได้ครับตรงนี้ครับทำให้ไม่เป็นประตูฝรั่งเศสครับแล้วเปาโรดิบาล่าครับมาซัดประตูที่2ให้อาร์เจนตินาขึ้นนำเป็น2-1ครับหลังจากนั้นครับชัวเมนี่ครับไหลขึ้นมาครับเป็นคนที่3ในการยิงจุดโทษแต่พี่แกยิงพลาดออกซ้ายเลยก่อไปครับไม่เป็นประตูครับทำให้ตอนนี้ครับกดดันหนักครับสำหรับฝรั่งเศสครับและก็เป็นลูกยิงลูกที่3ของอาร์เจนตินาครับที่ปาเรเดสครับมาซัดไปให้ขึ้นนำเป็น3-1และทางฝั่งของมัวนี่ครับมาซัดประตูที่4ของฝรั่งเศสครับทำให้พวกเขาเนี่ยสกอร์เป็น2-3ครับและลูกสุดท้ายครับเป็นทางฝั่งของกอนซาโลมอนติเอลนะครับซัดให้ฝรั่งเศสครับพ่ายแพ้ไปในเกมนี้ครับอาร์เจนตินาชนะไป4-2ครับต้องบอกว่าลูกสุดท้ายจากทางฝั่งกอนซาโลมอนติเอลครับส่งให้อาร์เจนตินาได้แชมป์ในการดวลจุดโทษและเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 เป็นที่เรียบร้อยกับทีมอาร์เจนตินาครับ โอ้โห ต้องบอกไว้เลยว่าคู่นี้ดุเดือดมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสในศึกชิงแชมป์โลกในวันนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ยังไม่หมดเรื่องดีใจเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าอาร์เจนตินาเนี่ยกวาด 4 รางวัลไปเลยนะครับในเมื่อวานนะต้องบอกว่าทางฝั่งของลิโอเนลเมสซี่ครับได้ในส่วนของ Golden Ball ไปนะครับแล้วก็ได้ Silver Boot ด้วยนะครับส่วนทางฝั่ง Golden Glove ครับเป็นทางฝั่งของอิมิเลียโนนะครับมาติเนสครับแล้วก็สุดท้ายครับ Best Young Player ครับผู้เล่นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับนะเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแน่นอนครับได้ทางฝั่งของ Golden Boot ไปนะครับก็จบไปครับกับฟุตบอลโลก 2022 กับประเทศกาตาร์ครับก็ต้องบอกว่าย้ำกันอีกครั้งครับว่าแชมเปี้ยนเป็นอาร์เจนตินาครับริโอเนลเมสซี่สร้างตำนานเป็นที่เรียบร้อยครับ All Career Trophy ครับคือได้รางวัลได้ถ้วยในทุกการแข่งขันที่เขาลงแข่งครับทางไงครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับกับ Big News Ball ข่าวเด่นฟุตบอลดังประจำวันครับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม